จากที่เราไปดูจระเข้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูปลาอะไรนะโม โอ้น้ำจืด
The lamb its fleece was white as snow, and everywhere that Mary went, Mary went, Mary went, and everywhere that Mary went, the lamb was sure to go.
นี่เราก็จะมาที่อาคารแสดงพันธุ์ปลาน้ำจืดนะครับ
One day it followed her to school one day with
หมดตื่นเต้นอีกแล้ว เอ้ารองเท้าหลุด ใส่ดีโม
Laugh and play, laugh and play, and everywhere that Mary went.
พลังเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปดูปลาน้ำจืดกัน
It followed her to school one day, school.
โอ้โมอันนี้ไม่ใช่ปลาน้ำจืดไหมเนี่ย ปลาสิงโตเนี่ย มันเป็นปลาทะเลแล้วเนี่ย โอ้โห อันนี้อีกแล้ว ปลาการ์ตูนอีกแล้ว
น่ะว่าอยู่น่ะ
พ่อยังไม่เห็นปลาเลยเนี่ย
นู้นปลาใหญ่เนี่ยปลาใหญ่
ไหน อ๋อ ปลาหนวดพรามลูก นี่ไง โอ้นี่ปลาผีดำนี่ ชื่อน่ากลัวไหม ทำไมมันตัวยาวแบบนั้นนะโม
ก็มันทำอะไรมาก็ไม่รู้เลยเรา
นี่ ไปโมทางเข้าอยู่นี้ ทางนี้ทางนี้โมทางนี้ นี่ตามแม่ไปเร็ว
Was against the rules. It made the children laugh and play, laugh and play, laugh and play, and everywhere that Mary went.
ไหน อันนี้มันปลาสายยูไปดูต่อ ขึ้นชั้น2
Laugh and play, laugh and play, and everywhere that Mary went, the lamb was sure to go.
โมเจอปลาอะไร ปลาจระเข้ไงลูก ใช่ปลา alligator นี่ไงปลากดหางแดงอเมซอนนี่ไง นี่มีหนวดหนวดนี่โอ้ย alligator ปลาปากจระเข้ไหมดูนาวามาอีกแล้ววาเจออะไรอ๋อ
ปลาใหญ่
ปลากดหัวเสียมนะ
นู่นไปดูอันนู้นต่อ
ไหน อ้าวจูงนาวามาด้วยเอาวาวิ่งไปแล้วโมเร็วตาม
Laugh and play, laugh and play,
วาหยุด นี่ปลาชะโด
Her to school one day, school one day.
ปลาอะไรครับนะโม
ปลาตะเพียน
โอ้โหปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน
ใช่ หลังหน้าวานนี่ปลาอะไร ปลาแรดเผือก
Mary went, the lamb was sure to.
อันนี้อะไร มีไหมมีปลาไหม อ้าวปลาไม่มีเลยโม นี่ตู้โอ้ตู้เขาเชื่อมต่อกันแม่
School one day, which was against the rules. It made the children
ปลาสตือนะ
laugh and play. And everywhere that Mary went, the lamb was sure to
โม นี่ปลาอะไรเนี่ยมันหน้าตาตลกอย่างเงี้ยเนี่ย <laughs> ปลา แปลกใจกับปลา กายนะ
Day, which was against the rules. It made the children laugh and play, laugh and play, laugh and play. And everywhere
ล้างมืออีกแล้วล้างมือตลอดทาง
lamb was sure to go.
มาเขาห้ามจับดู ไปตามโมไป
School one day, it followed her to school
ตู้นี้มีปลาไหลมอเล่ด้วยโม
ไหน
นี่ไงเห็นไหม
The children laugh and play, laugh and play, laugh and play. And everywhere that Mary
นี่ครับโม อันนี้เขาให้อาหารปลาปักเป้าแล้ว ดูนี่ อันนี้มันคือปลาทะเลเนี่ยไม่ใช่ปลาเอ้ากินกุ้งไปแล้วเนี่ย
ตู้ปลาทะเลนี่
ดูนี่ น่าเฮ้ยกัดกันนะ โอ้โห ดูดิ นี่มาตรงนี้
อุ้ยตัวนู้นใหญ่แล้ว
ใส่เป็นอย่างนี้เอง จริงๆกุ้งมีเยอะ
It followed her to school one day, school one day, school one day.
นี่วัดอุณหภูมิก่อนโม โอเคผ่านได้ อันนี้เราจะไปดูตู้ปลาใหญ่ แห่งแรกของเมืองไทยนะครับ โอ้โหเข้ามาเจออะไรก่อนเลยนี่ จระเข้ก่อนเลย ปลาปักเป้าอีกแล้วนี่ ตู้ปลาทะเลอีกแล้ว มีปลาสิงโตด้วยเนี่ย
Against the rules. It made the children laugh and play, laugh and play, laugh and play. And everywhere that Mary went, the lamb was sure to
นี่ตรงนี้เขาก็จะมี QR code ด้วยนะ เอา QR code ไปทำไรมันต้องสแกนหาข้อมูลปลาลูก
School one day, it followed her to school one day, which was
ไปครับตอนนี้เราจะไปดูตู้ปลาใหญ่ อ้าวว่าเป็นไรนะ
And everywhere that Mary went, the lamb was sure to go.
เขาบอกจะส่งเสียงดังนะครับ
It followed
นี่ก็จะเป็นปลาน้ำจืดนะในนี้
school one day, school one day,
อุโมงค์ปลาตรงนี้
school one day, which was against the rules. It made the children laugh and play, laugh and play, laugh and play. And everywhere that Mary went, the lamb was sure to go.
ไปเดิน
School one day, school one day, school one day
ไปปรากฏเสือนะโมครับ
was against the rules. It made the children laugh and play.
นี่โมปลาอะไรอย่างแปลกเลยเนี่ย
ปลาฟิงเกอร์
Mary went, the lamb was sure to go.
นี่ ของจริงเลยโมปลาไหลไฟฟ้านี่
It followed her to school one day, school one day, school one day. It followed her to school one day, which was against
นี่ดูนาวามตั้งใจดูมากเลยเนี่ย
ปลาอะไร
ปลาอะไรเนี่ยปลากาแดง
นู่นไปดูปลานู้นปลา
เฮ้ย ปลากระทิง
นู่นปลาอะไร
เนี่ยปลากระทิงตัวยาวๆเนี่ย
อย่าทิ้ง ปลาอะไร ปลาจะทิ้งจะปลาอะไร
แล้วก็ปลาหมูขาว นั่นนะ โอ้ครับ นี่จระเข้
It followed her to school one day.
นี่ทางนี้ทางนี้วะไปไหน มาลง โมกลางร่มมาเลยเหรอลูก
It made the children laugh and play, laugh and play, laugh and play.
โอ้ตอนนี้ได้อะไรกันมาเต็มเลยเนี่ยโมได้อะไรมาเนี่ย
โมได้อะไรลูกสายไหม
สายไหมวะไหนดูสายไหมลูกดิ นั่นนะ
Followed her to school one day, school one day, school one day.
วะ กินสายไหม นะดูปากดิโอ้ โม ปากเขียวไหม
Everywhere that Mary went, the lamb was sure to go.
ไปดูวาเนี่ย โอ้โห
It followed her to school one day, school one day, school one day. It